แล้วก็ตีใหม่ เล่นกับแนวนี้อ่ะ เล่นกับแนวนี้ อันนี้ไงเล่นกับนี่ไง เล่นกับแท่งแดงนี่ไงปลายไส้นี่ไง เล่นกับเนื้อนี่ไง เนี่ย โอเค เล่นกับนี่ไง เราดูก่อนเราดูก่อน แล้วก็มีแนวตรงนี้อีกแนวซ้อนเส้นกริดตรงนี้ โอเคมีเส้นกริดตรงนี้ มันจะทะลุนั่นก่อนไปก่อน ทะลุนี่ขึ้นไปก่อน กระโดด ไปใส่ มาดี เขียวกลืนกินลงไป reject ให้ค่อยหน่อย ไม่ลงไป reject เขียวกลืนกิน ได้ไหม แดดหลังบ้านส่องมองไม่เห็นหน้าตัวเองเลย มืดตรึดตรึ อ๋อ เห็นไหมไม่มี reject อันตรายมากๆเลย ไม่มี rejection ไม่มี rejection ทะลุ จะดูว่า pattern อะไรนี่ มันไม่มี rejection ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เหมือนกัน มันไม่มี rejection นะ ไม่ลงไป reject เลย มันน่าจะลงมา ลงมาลงมา ลงมาอีกลงมาอีกลงมาอีก SMA 5โอ้ยเนาะ ได้ราคาไม่ดีเลยป่ะ ได้ราคาไม่ดีเลยพี่น้อง ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขอขึ้นไปขอขึ้นไป เมื่อกี้มันแตะเนี่ยผมกดไม่ทันลังเลอยู่ขึ้นไปอีกนิดนึงขึ้นไปอีกนิดนึง ขึ้นไปอีกนิดนึงขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้โอเค ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้โอเคนิ่ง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 สวยๆขึ้นไปขึ้นไปนิดนึง3 วิ3 วิได้กินน้ำแดงแน่นอน <laughs> โอเค เอา ผมลืมอธิบาย